สอนวาดฟุบุกิจาก One Punch Man by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากร่างใบหน้าค่ะ วาดวงรีขึ้นมา วาดใบหน้าออกมาเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ขีด ข้างๆใบหน้านะคะ เพราะวันนี้จะวาดหน้าหันข้างค่ะ เส้นจะออกแนวข้างๆแบบนี้นะคะ จากนั้นวาดใบหู จากนั้น วาดหน้าผากลงมาเป็นรูปแบบนี้ ขีดคิ้วขึ้นไป จากนั้นวาดจมูก จากนั้นดวงตาจะเป็นดวงตาที่ค่อนข้างดูคมนะคะ ดูโตๆหน่อย เนี่ยค่ะ ก็จะเน้นตาคมกริบนะคะ เพราะว่าฟุบุกินี้ก็คือเป็นผู้หญิงที่มีหน้าตาที่สวยมาก โอเค จากนั้นเรามาวาดดวงตาอีกข้างหนึ่งต่อค่ะ คร่าวๆนะคะ รูปหน้า จากนั้นมาวาดปากค่ะ ปากจะปากเล็กๆนะคะ ผมลักษณะผมจะเป็นผมหน้าม้าแบบนี้นะคะ ขีดลงมา ผมจะเป็นผมสั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะวาดส่วนที่เป็นคร่าวๆของผมหน้าม้ามาก่อน จะเป็นรูปที่เขากำลัง ยืนเหมือนสยายผมอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ คอก็จะเล็กๆนะคะ เนื่องจากเป็นคอผู้หญิง ทรงผมก็จะเนี่ยค่ะ ขีดขึ้นไปแบบนี้ไว้ก่อนเนาะ แล้วค่อยมาทำเป็นเส้นๆ เราจะวาดได้ง่ายขึ้นค่ะ จะมีผม โผล่ออกมาตรงนี้นิดๆนะคะ โอเค จากนั้น วาดส่วน ไหล่นะคะ จะยืนเอียง 45 องศา ดังนั้น ถ้าเรางงให้เราวาดข้อต่อเป็นกลมๆตรงนี้นะคะ เป็นหัวไหล่ก่อน ขีดลงมาได้เลย แขนนะคะ จะออกมาลักษณะนี้ จากนั้นก็จะงอมาแบบนี้ ตรงข้อศอกก็จะใส่จ้อยวงกลมไว้นะคะ ขีดออกมาแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ช่วงอก เนื่องจากจะเป็นชุดที่เปิดไหล่นะคะ ก็จะเป็น เสื้อผ้าจะทิ้งตัวลงลักษณะนี้ค่ะ คอจะกว้างนิดนึงนะคะ ดังนั้นตรงช่วงนี้นะคะ เราจะเว้นไว้เปิดไหล่ เนี่ยค่ะ ภาพจะพลิ้วๆหน่อย เนี่ยค่ะ ช่วงอกจะมีรอยยับนิดหนึ่งประมาณนี้ ตรงนี้เป็นไหปลาร้านะคะ จากนั้นเรามาเน้นส่วนที่เป็นเส้นผมดีกว่าค่ะ ผมจะโดนลมจะพลิ้วๆไปลักษณะนี้นะคะ ตามธรรมชาติ เนี่ยค่ะ จากนั้นเรามาวาดในส่วนที่เป็นข้อศอกก่อนนะคะ แขนที่ตรงมาตรงข้อศอก จะมีเสื้อมาถึงประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้จะมีกำไลอยู่3เส้นนะคะ ผมจะบังมือลงมาประมาณนี้ ลบทำความสะอาดเส้นล่างโดยประมาณค่ะ จากนั้นเอาปากกาสีดำหรือปากกาหมึกซึมที่เตรียมไว้มาตัดเส้นนะคะ วาดคิ้วก่อน คิ้วกับดวงตานะคะ จะค่อนข้างชิดกัน เนี่ยค่ะ ดูแนว เนี่ยค่ะ ส่วนดวงตา ตาจะที่บอกค่ะ คือจะคม จะมีส่วนโค้งอยู่ข้างล่าง ตาตรงนี้ลูกตาไม่ได้โตมากนะคะ หน้าเขาจะเฉียวๆหน่อย เนี่ยค่ะ วาดในตา จากนั้นก็วาดตาอีกข้างหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ คมๆ แล้วก็มีขนตามาหน่อย จากนั้นก็วาดจมูกมาแบบนี้ และปากค่ะ ปากเล็กๆ แต่จะค่อนข้างดูอวบอิ่มนะคะ รูปหน้าจะมาอย่างนี้แล้วหน้าจะค่อนข้างแหลมนะคะ เนี่ยค่ะ ผมหน้าม้าก็ขีดลงมาเลย ไม่ต้องแบบขีดแบบยึกๆยึกๆนะคะ ก็คือขีดตรงลงมาครั้งเดียวเลย จะได้เส้นผมที่เป็น texture ที่สวยกว่า เนี่ยค่ะ จากนั้นก็ไล่เงาไปเลยนะคะ พยายามขีดลงมาแล้วก็เว้นช่วงที่เป็นสีขาวไว้นะคะ ตรงส่วนนี้จะมีผมลงมาบางดังนั้นช่วงหูนะคะ ให้วาดหูไว้ก่อนเลย เพราะว่ายังไงคือผมก็จะเป็นสีโทนดำๆอยู่แล้ว ทีนี้มาวาดช่วงคอค่ะ เพื่อที่จะ balance เส้นผมได้ง่ายขึ้น เนี่ยค่ะ ขีดผมลงมาแบบนี้ เห็นไหมว่าถ้าเราเว้นเงาไว้ลักษณะนี้ผมจะดูมีความเงานะคะ โอเค จากนั้นก็วาดในส่วนที่เป็นหัว ตรงส่วนด้านหลังนะคะ ที่เราร่างไว้ เนี่ยค่ะ ความพลิ้ว ยิ่งวาดให้ดูพลิ้วเท่าไหร่ผมจะดูสลวยนะคะ ดูเป็นธรรมชาติ ดูเป็นเส้นมากขึ้น ก็เลยให้ทำโครงไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะทำเส้นที่มันไปในทิศทางธรรมชาติได้ง่ายขึ้นค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็สามารถที่จะใส่ลายเส้นที่เป็นอิสระเลย ขีดออกไปลักษณะนี้ได้เลยค่ะ ผมจะปลิว ใช่แล้ว เห็นไหมว่าครูพี่เพื่อนจะเว้นตรงส่วนที่เป็นเงา ตรงนั้นเป็นแนวลงออกไปตรงๆเลย จากนั้นตรงนี้จะเป็นผมที่แสกกลางนะคะ ก็จะวาดรอยแสกให้เห็นชัดเจน โอเค เพิ่มให้ดู มีมิติหัวไม่รีบแบนเกินไปนะคะ เนี่ยค่ะ จากนั้นก็เป็นผมที่อยู่อีกข้างหนึ่งจะโผล่ออกมาให้เห็นนิดนึง ประมาณนี้ จากนั้นวาดไหปลาร้าค่ะ มาที่ชุดนะคะ คอเสื้อจะค่อนข้างกว้างคล้ายๆคอสี่เหลี่ยมนะคะ เสื้อจะเป็นเสื้อแฟชั่นก็คือจะเปิดไหล่นิดๆอย่างที่บอกไปในตอนแรกนะคะ เนี่ยค่ะ จะเห็นไหล่ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็เสื้อผ้าจะค่อนข้างทิ้งตัวนะคะ ดังนั้นรอยยับสำคัญมากเลย ถ้าเราใส่รอยยับน้อยผ้ามันจะดูแข็งๆนะคะ แล้วเปิดไหล่อีกข้างหนึ่งด้านโน้น เนื่องจากว่าเขายกแขนขึ้นนะคะ จะเห็นรอยยับในช่วงที่ยกแขน โอเค จากนั้นมาวาดช่วงอกค่ะ เนี่ยค่ะ ช่วงอกก็มาวาดคอเสื้อก่อน ช่วงอกก็จะผ้าก็จะทิ้งตัวนะคะลงมา จากนั้นก็วาดแขนนะคะ ข้อศอกที่เราร่างไว้ การต่อจอยจะทำให้เราจินตนาการง่ายขึ้นเนาะ จากนั้นมาที่กำไล3เส้นนะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เส้นกำไลจะเป็นแบบนี้เลย เว้นขาไว้ตรงกลาง จากนั้นก็เป็นมือค่ะ โอเคภาพรวม โอเค เก็บรายละเอียดนิดนึงนะคะส่วนที่เป็นเงา ส่วนที่เป็นรอยยับต่างๆ เนี่ยค่ะรอยยับของผ้า จากนั้นสร้อยนะคะที่เขาสวมอยู่ วาดขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็มีจี้เล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะ โอเคลบทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นอย่าลืมนะคะเงาใต้คาง เกือบลืมใส่ไปแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะฟุบุกิของเราใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ